มาแล้วเรามาเจอกับรุสถ้าเจอกับรุสอาจจะต้อง micro scout หน่อยครับ หรือเปล่าจริงๆการเจอกับรุสต้อง micro scout ยิงกวางปะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ขอบคุณคุณ ชื่ออ่านว่าอะไรฮะลง ลงหะเทพเหรอครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ็ดสิบห้าเมตร พี โอ วี ของใครของมันแต่อาจจะตีความเป็นการชักจูงอะไรอย่างงี้สำหรับพวกประสาทแดกผมก็ไม่รู้
Exploro.
คือรุสมันจะได้โบนัสถ้าฆ่าสัตว์
Ensala.
พวกกวางอะไรพวกเนี้ย
Cavallo. Parat. Bene. Mendes. Si.
ไม่รู้ว่าเราคุ้มไหมที่จะไมโครฆ่าสัตว์
Ensala. Escolto.
ผมเปิดแมปก่อน สร้างบ้าน ตัวนี้
Vado.
เนี่ยพวกเนี้ย
E cavallo. Parat. Bene! Uccido! Escolto! Vado!
ต้องยิงทิ้งให้หมด
Parat! Cavallo! Exploro! Uccido! Si! Assunto! Mendes!
อืม
Ensala!
โอเคอันนี้ผมมายิงแกะทิ้งละ
Ensala.
ไม่ใช่ยิงแกะยิงกวาง ชิต
Mendes. Si.
โอ้ตรงนี้แกะเต็มเลย
Escolto.
หมี
Exploro.
นี่ไปเก็บทอง เราต้องรีบเอาทองสองร้อยกับเนื้อสี่ร้อยจะได้
Escolto. Ensala.
รีบอัปเกรด เป็นยุคสอง
Exploro.
กวางสิบโกหมูป่าเจ็ดสิบห้าหมาป่ายี่สิบห้าโอ้
Mendes. Vado.
ผมหาฐานก่อน
Ensala. Kerte.
โอ้มี relic สามอันตรงนี้ แล้วก็ เก็บหินคนหนึ่ง พอไปยุคสองแล้วใช้ไม้สี่ร้อยหินสามร้อยสร้าง town center ใหม่ได้ โอเคเราเจอ ฐานเขาแล้ว ไม่น่าตายนะตัวผม เก็บหินน่าใช้สองคน
Ensala.
โอเค School of Cavalry
Parat. Escolto. Si.
ตอนนี้ก็ ให้ขุดหินสักสองคนเป็นสี่คนผมว่า ต้องเพิ่มคนตัดไม้คนหนึ่ง ตอนนี้มาหาอาหาร
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีครับพี่บ่วง
ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับ ดาวเจ็ดสิบห้าเมตรด้วยครับผม สวัสดีคุณยอดชายด้วยฮะ
Vado. Cavallo.
สร้างสามคนน่าจะพอมั้ง
Exploro.
อัปเกรดตัดไม้ก่อน ฮอกเกเดอ
Ensala.
อีกฝั่งก็ยังไม่อัปเกรด ไป tier สองนะ
Exploro.
อืม
Mandes.
ผมว่า เพิ่มตัดไม้อีกคนหนึ่ง
Vado.
โอ้ตรงนี้มีทองเต็มเลยตรงกลาง
Vado. Ensala. Escolto.
มี sacred site สองข้าง
ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๊ดเลยครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ขอบคุณสำหรับดาวด้วยครับผม คุณธนวัฒน์ ต้องรีบหาเนื้อเยอะๆเพราะว่าทหารมันใช้เนื้อค่อนข้างเยอะ ผมว่าเราเอาตัดไม้สองตัว
Ensala.
เเรารีบอัปเกรด เก็บเนื้อหาทอง
Escolto.
พอไป tier สองอัปเกรดอันนี้ อันนี้มาก่อนเดี๋ยว
Mandes.
ขุดทองคนหนึ่ง
Si. Comprendo. Cursor obeyans.
ผมเตรียมตัวบุกละ
Caval parat.
เขาไป feudal age แล้วเหมือนกัน ใช้เนื้อร้อยสี่สิบเนี่ย เนื้ออย่างเยอะ สร้างทหารมาเรื่อยๆ สร้าง stable อีกอัน โอเค สร้างบ้านก่อน คนกำลังจะเต็ม
Buona cause.
ยิงอันนี้ทิ้ง คนตรงนี้ผมว่าให้มาสร้าง อะไรดี ไม่รู้เหมือนกันฮะ ซีซูเมส มาละสามคน ไปตอด ปั๊มทหารมาเรื่อยๆ เราจะไปซีบาริเย่มัน เกตมันเดส ได้เวลาซีบาริเย่แล้ว คอมเมมอนเดส ซีบาริเย่เผาก่อนเผาก่อน โหไม่ต้องเผาเดี๋ยว สร้างบ้าน มันจะสร้าง tower ตรงนี้ มวยตองเต็น ชิบหายแล้ว ตัดไม้เพิ่ม นี่ต้องมาหาอาหารเพิ่มว่ะ ขุดทองอันนี้ แล้วก็นักธนูเป็นเบอร์เก้า ทองยังมีน้อยเกินไปอ่ะ ผมกลับมาเผา สร้างความรำคาญให้เขา ถอยก่อน ผมต้องสร้าง ฐานธนูเพิ่มอีก ผมว่าธนูสำคัญ
Cursor caval.
เจอแล้วจุดอ่อน ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆผมไม่หยุด อาหารตรงนี้ สร้างนี้เสร็จเดี๋ยวผมต้องไปดูว่าข้างหลังมันมีอาหารอะไรอีกแถวบ้านผมไม่ค่อยมีอาหารเลย Shit
Mandes.
นี่ไงตรงนี้มีอาหารอาหารอยู่
Labour camino. Va si comprendo. Tuts audite. Qued labour.
ปากาเตเอกุเตส ชาร์จ ฆ่าฆ่ามาให้หมด แร่เยอะเกินไปแล้ว ตัดไม้ มีแร่เยอะเกินไป อาหารก็ยังไม่ได้อัพ ต้องรีบอัพอาหารก่อน ตัดไม้เพิ่มดิ
Cisomes sito.
ชิโซเมส
Quito.
ผมอยากได้ไอ้นี่ว่ะ
Caval parat.
อยากได้ blacksmith แต่ไม้มีไม่ค่อยเยอะ อันนี้เอามาสร้าง
Cum grand. Si.
บ้านต่อ สร้างบ้านเสร็จ ผมไม่รู้ว่าเขามี
Commandes.
town center ที่อื่นด้วยไหมอะ
Caval parat.
ไมโครไมโครไมโคร ทหารมันตายหมด ซีบารีเย่มัน ไม่มีแร่ให้เก็บแล้ว
Ecce con me. Cose.
ซีบารีเย่มันรัวๆ มันแพ้แล้ว <laughs> ยอมแพ้ เก็บทองเก็บไม้ไม่ได้ยอมแพ้เลย ต้นพุคือเบอร์รี่ฮะ เล่นหนึ่งหนึ่งมันต้องต่อยก่อนจริงๆอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ต่อยก่อนนี่คืองานเข้าอ่ะ เนี่ยดูดิ พอพอเราต่อยก่อนอ่ะ economy มันก็จะห่างพอ economy ห่างปุ๊บ military มันก็จะห่าง คือผมว่าหลักการการเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะมันเหมือนว่าเราต้องพยายาม ขึ้น tier สองให้ได้เร็วที่สุดแล้วพอขึ้น tier สองปุ๊บก็คือสร้างทหารไปบุกเลยเพราะว่าการที่ทหารเราไปอยู่ในบ้านเขาแล้วอ่ะ มันได้เปรียบตรงอะไรรู้ป่ะเขาไม่สามารถเอาทหารอ่ะมาบุกบ้านเราได้ เขาต้องเอาทหารของเขาสู้กับทหารของเราในบ้านเขาเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาเอาทหารของเขามาบุกทหาร อ่าถ้าถ้าเขาเอาทหารของเขามาบุกบ้านเราอ่ะในขณะที่ทหารของเรา อยู่บ้านเขาแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าระหว่างที่ทหารเขาวิ่งมาหาเราอ่ะทหารเราก็ฆ่าคนของเขาไปได้เยอะแล้วและถ้าสมมุติว่าทหารเราอยู่บ้านเขาอ่ะเราก็จะเห็นว่าเขาอ่ะส่งทหารของเขามาบ้านเราเราก็จะเอาคนของเราอ่ะสร้างป้อมกันไว้ก่อนได้ เออ มันเหมือนว่าต้องบุกก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าเราเราเล่นแบบบุกก่อนแล้วเราเจอคนสร้างแบบ turtle มากๆอ่ะเราเจอคนสร้างป้อมกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็อาจจะบุกไม่เข้านะแต่ทีเนี้ย ทหารฝรั่งเศสอ่ะมันเป็นทหารที่ สู้กับป้อมได้ดีแล้วมันก็มี heal ด้วยใช่มันมี heal over time ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วยังไงยังไงก็เล่นเล่นบุกก่อนน่าดีที่สุด